ดีปลี ประโยชน์มากมี สรรพคุณทางยามากมาย ข้อมูลทางเภสัชวิทยา ดีปลี มีฤทธิ์ต้านเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย ช่วยต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร มีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง ช่วยเสริมฤทธิ์ยานอนหลับ ช่วยต่อต้านออกซิเดชัน ต้านพิษต่อตับ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยทำให้กล้ามเนื้อเรียบคลายตัว ช่วยแก้ไข้เรื้อรัง หรืออาการไข้ที่มักเป็นๆหายๆ ด้วยการใช้ดอกดีปลีล้างให้สะอาด นำมาบดหรือตำพอหยาบๆ ประมาณครึ่งแก้ว นำมาต้มกับน้ำ4แก้ว เคี่ยวให้จนเหลือ1แก้ว แล้วกรองเอาแต่น้ำมาดื่มขณะท้องว่างวันละ2ครั้ง สูตรนี้ยังช่วยลดอาการม้ามโตได้อีกด้วย ช่วยแก้ริดสีดวงทวารหนัก โดยใช้ดอกดีปลี10ดอก เมล็ดงาดำดิบ20กรัม นำมาบดให้ละเอียดผสมกับนมดื่มวันละ1แก้ว ติดต่อกัน15วัน ช่วยแก้อาการไอ หรือลดอาการไอที่มีอาการระคายคอจากเสมหะ ด้วยการใช้ผลแก่แห้งครึ่งผล นำมาป่นกับน้ำมะนาว แทรกเกลือเล็กน้อย แล้วใช้กวาดคอหรือใช้จิบบ่อยๆ ช่วยแก้การเจ็บในลำคอ ด้วยการใช้ดอกดีปลี3ดอก ผิวมะกรูด1ลูก หัวกระเทียม3กลีบ พริกไทยล่อน3เม็ด นำทั้งหมดมาตำให้ละเอียด แล้วผสมกับน้ำมะนาวและคลุกให้เข้ากัน นำมาปั้นเป็นลูกกลอนขนาดเท่าเม็ดพุทรา ใช้อมบ่อยๆ ช่วยลดอาการเสียงแหบแห้ง ด้วยการใช้ผงดีปลีกับสมอไทย อย่างละ5กรัม ผสมจนเข้ากัน แล้วชงกับน้ำอุ่น ดื่มครั้งละ1แก้ว วันละ2ครั้ง ช่วยแก้การคลื่นไส้อาเจียน อันเกิดจากธาตุไม่ปกติ ด้วยการใช้ผลดีปลีแก่แห้งประมาณ1กำมือ 10-15 ผล นำมาต้มกับน้ำ2ถ้วยแก้ว ประมาณ15นาที แล้วกรองเอาแต่น้ำ ใช้ดื่มหลังอาหารวันละ3ครั้ง ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ ด้วยการใช้ดอกดีปลี10ดอก หัวแห้วหมู10หัว พริกไทย10เม็ด นำมาตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำผึ้ง จะรับประทานก่อนนอนทุกคืน ช่วยแก้การปวดท้อง ด้วยการใช้ผลดีปลีแก่แห้งประมาณ1กำมือ 10-15 ผล นำมาต้มกับน้ำ2ถ้วยแก้ว ประมาณ15นาที แล้วใช้ดื่มแต่น้ำหลังอาหารวันละ3ครั้ง ผลแก่จัดใช้ปรุงเป็นยาทาภายนอก แก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ ทำให้ร้อนแดงและช่วยให้มีเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นมากขึ้น ช่วยแก้อาการอาหารไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง ด้วยการใช้ผลดีปลีแก่แห้งประมาณ 1 กำมือ 10-15 ผล นำมาต้มกับน้ำ2ถ้วยแก้ว ประมาณ 15 นาที แล้วใช้ดื่มหลังอาหารวันละ 3 ครั้ง ข้อควรระวัง ผู้ที่เป็นไข้ไม่ควรรับประทานดีปลี เพราะจะทำให้เป็นร้อนใน และหญิงตั้งครรภ์ห้ามรับประทานดีปลีเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้แท้งบุตรได้